สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vivi ไทย and สวิตนะคะ วันนี้มีอะไรวีวีว่าสันโปรฟีโคก วันนี้จะมาทำ นี่วีหมักไว้ตั้งแต่วันนั้นแล้วค่ะคลิกไปดู หมักไก่ไว้ทั้งตัวนะคะ หมักซอส ไก่หรือกระต่ายเอาไก่แล้วก็แถมด้วยนะคะวีวีทำเองค่ะซอส สลัด กรอบกรอบนะคะแถมกับสลัด แล้วก็เดี๋ยวอบ1 ชั่วโมง เปิด250 250นาย200ฟาเรนไฮต์แล้วก็จะมา1 ชั่วโมง จะอบปิดฝาแล้วยกเข้าไปอบนะคะ ก็จะได้ หอม จะมาทำ แล้วก็พอ1 ชั่วโมงเสร็จก็วีก็จะมาทำอันนี้ง่าย Kartoffelstock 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 นี่ Kartoffelstock หมายถึงว่า <laughs> มันฝรั่งบดนะคะ เป็นซองอย่างนี้ นะคะ แล้วก็เอามานะคะ ใส่ หอมนิดนึง แล้วก็ เดี๋ยวจะมาทำให้ดู Kartoffelstock เป็นซองนี้ได้เยอะนะคะ ใส่นมแล้วก็ หอม หอมหัวใหญ่นิดนึงนะคะ แล้วให้ อันนี้สุกก่อน อุ้ยหอม ไปละ เดี๋ยว จะไม่ทันเวลาไปแล้ว กรอบกรอบเอาไปทำดูนะคะ ก็จะเอาเข้าเตาอบแล้วนั่น วิวีจะเอาเข้าเตาอบแล้ว ชีวิต ดูแลบ้านแล้วก็ยังดูแลทุกอย่าง ชีวิตอีกอย่างแล้วเข้านี่ ใส่หม้ออบนะคะ1 ชั่วโมงนะคะ ก็จะกรอบนอกนุ่มในนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนแล้วเข้าไปอบเลย เข้าไปเลย เข้าตู้อบไปเลย เอา คิดว่าได้อยู่เนาะนี่ก็จะเข้าตู้ กรอบนอกนุ่มใน อบไปเลย1 ชั่วโมง ซักเข้าไปอยู่ในตู้อบเรียบร้อยแล้วเข้าไปแล้ว เห็นไหมเข้าไปแล้วเข้าไปอบแล้วอบ1 ชั่วโมงแล้วก็ เราค่อยมาทำ Kartoffelstock กันนะคะ รอแป๊บหนึ่งแต่สลัดเตรียมมาแล้ว สลัดเทคนิคในการสลัดเมืองนอกมันกรอบอยู่แล้วเพราะว่ามันหนาว <laughs> ถ้าบ้านเราก็แช่นะคะ เทคนิคก็น็อกน้ำแข็งเลย เดี๋ยวจะมาทำ เดี๋ยวรอก่อนลงอีก รอให้นี้เสร็จก่อนก็จะมาทำ กล่องหนึ่งก็จะมี4 ซองนะคะทำซองเดียว Kartoffelstock มันฝรั่งบด นะคะซอส อันนี้ซอสก็เตรียมไว้แล้วซอสสลัดเสิร์ฟสลัดก่อนเนาะ เมืองนอกนี้ก็จะทำ อุ้ยอันนี้ว่าจะยำ เปรี้ยวปากแล้ววิจะยำอะไรฉันว่าสิยำปลาทูแหม ปลากระป๋อง นะคะเทคนิคในการทำสลัดเอายอดอ่อนๆแล้ว น็อกน้ำแข็งมันจะกรอบแล้วก็นะคะใครมีมะเขือเทศ บางคนอยากทำแค่ ผักถ้าไม่ครบก็ไม่เป็นไรบางทีก็ทำ สลัดเขียวสลัด กับแครอทนะก็น่าทานอยู่แล้วมันกรอบกรอบ น้ำซอสแล้วก็ซอสวิวิก็ทำเองค่ะ เพราะว่าคุณสามีเขาไม่ชอบไปให้ไปซื้อมัน ไม่อร่อยแล้วเขาอาจจะใส่สารเนาะซอสเนาะ เราทำสดๆเลยค่ะ อย่าลืมนะคะมีอะไรก็มาแลกเปลี่ยนกันเทคนิค แม่ศรีเรือนวสานเสน่ห์ไปจะวัก เสน่ห์ไปจะวักใช่ค่ะบางคนเนาะ บางคน ไม่ชอบทำกับข้าวก็มีแต่ซื้อมันก็เราอยู่บ้านเรา โซวิโซอยู่เมืองนอกนี้มันต้อง ทำกับข้าวที่บ้านของตัวเองหนึ่ง ที่นี่นานๆก็ไปร้านอาหารนะคะบางทีเราไป อาทิตย์ หนึ่ง มีจะไปเนื่องใน มีงานเชิญงานตรงงานแต่งหรือว่าอาทิตย์หนึ่งหรือว่าวันเกิดอย่างนี้นะคะ ชีวิตของเมืองนอกนะคะสลัดปะไปเลย ไปทำดูนะคะเพื่อน อยากแลกเปลี่ยนกันเคล็ดลับในการ เล็กๆน้อยๆในการทำอาหารนะคะวิวีทำอาหารมา21 ปีแล้วค่ะ แต่ว่าบ่กินเนี่ยบ่ไม่ชอบทานอาหารฝรั่งเท่าไหร่ชอบอาหารอีสาน อีสานเนาะ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวจะยำปลา ส่วนตัวเดี๋ยวเตรียมไว้แล้วเดี๋ยวจะยำอยู่ชอบทานพริก มีมะกอกด้วยว่าสั้นมะกอกมะนาวเดี๋ยวจะยำปลากระป๋อง